คลิปนี้พี่จะมาจัดอันดับ 6 คนที่เลิกเล่นเกม Free Fire ไปแล้วหรือไม่ค่อยได้เล่นนั่นเองนะครับผม จะมีใครบ้างอย่าลืมรับชมกันนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะผมนะ เรามาดูกันว่า 6 คนที่พี่คัดมาจะมีใครกันบ้างนะครับผม ก็ EP ที่แล้วก็ EP 1 กับ EP 2 ก็ถือว่าคนดูก็แบบเยอะอยู่นะครับผมนะ พี่เลยอยากมาต่อ EP 3 นะผมนะเผื่อมีคนดูรออยู่นะผมเกี่ยวกับเกม Free Fire นะผม ก็เราไปรับชมกันเลยครับผม ก็คนแรกของเราก็คือพี่ M FMP TV นะครับผมหรือฉายาของเขาก็คือแดงแป๊ดนะครับผมนะ ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับผมนะ พี่แกเมื่อก่อนก็ stream อยู่ทาง TikTok นะผมนะ รวมถึง Facebook ด้วยนะผมนะ แต่ตอนนี้พี่เขาก็น่าจะขายรหัสไปแล้วนะผมนะ พี่แกก็ไปทางพระเครื่องนะครับผมนะ พี่เห็นช่วงนี้แกปล่อยพระนะครับผม รับพระ ก็พี่แกน่าจะไม่ได้เล่นแล้วครับผมพี่เอ็มแดงแป๊ดครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยครับผม ก็ด้านในของพี่แดงแป๊ดก็จะประมาณนี้ครับผม เลเวล 89 เลยนะคุณดูนะ ไลท์ 40,000 44 อยู่ Master ครับผม rank ใหญ่อยู่ 4,100 นะครับผม ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับผม นี่ยังต้น season อยู่นะครับผมนะ เพิ่ง re-rank มาครับผม ก็ถือว่าคนที่ได้รหัส PM ไปถือว่าดัน rank เร็วมากๆเลยนะครับผม ก็รหัสของพี่แดงแป๊ดก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดู ID คนที่2อะไรครับ ก็ ID ต่อไปก็คือ IC Max นะครับผม หรือหลายๆคนรู้จักอาจจะรู้จักกันแล้วนะผมนะ เป็นคนที่ดันแต้มเก่งมากๆครับผมในเมื่อก่อนครับผม เคยติด top 1นะครับผมนะ ตาราง rank Grand ครับผม ถือว่าพี่แกเล่นโหดมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยครับผม ID ของพี่แกก็จะประมาณนี้ครับผม ด้านในเลเวล 81 ครับผม ไลท์ 20,000 ครับผม อยู่ rank bronze ครับผมนะ พี่แกน่าจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขามีธุระหรือว่าจะเปลี่ยนเกมครับผม ก็น่าจะเป็นหลักของพี่แกอยู่นะครับผมนะ แกยังไม่ได้ขายไปนะครับผมนะ แคนเอสเมื่อก่อนที่ใครๆเห็นก็ต้องวิ่งหนีคนดูแคนเอสอ่ะ ก็หลักของ IC Max ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปรับชม ID ที่ 3 มาเลยครับผม ก็คนที่ 3 ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับผมนะ นั่นก็คือมาลีสวยมากนะครับผม พี่แกเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะครับผมนะ ที่เคยเล่น Free Fire ครับผม แต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้เล่นแล้วครับผม เพราะแกไม่ได้ on นานเลยครับผม น่าจะมากกว่า 30 วันแล้วคนดู ก็พี่แกเมื่อก่อนถือว่าพี่แกดังมากๆเลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยครับผม ก็ด้านในของพี่มาลีก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ มีกล้ามทองนะครับผมเลเวล 45 ไลท์ 300 ครับผม ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมนะ ที่ชอบ คลิปของแกที่แกไปสุ่มสกาเมื่อก่อนสกาชมพูอะคนดูแม่งออกโคตรยากเลยอะคนดูโคตรฮาถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ อย่าลืมไปดูกันได้นะครับผมช่องพี่มาลีสวยมากครับผมพิมพ์ไปว่ามาลีครับผมเดี๋ยวเราไปดู ID คนที่4กันเลยครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวก็เดินทางมาถึง ID ที่4กันแล้วนะครับผม ID ของพี่แสนดีนะครับผมหรือราชาซองไฟเมื่อก่อนนะครับผมนะที่พี่แกเล่นซองไฟโหดมากมากเลยนะครับผมนะ ก็ พี่แกเป็นนักแข่งด้วยนะครับผมนะเมื่อก่อนแต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นนักแข่งแล้วนะครับผมนะ ก็เลเวลก็จะ77เลยนะครับผมนะไลท์ 13,000ครับผมอยู่ rank Diamond 3ครับผมก็รัดพี่แกก็จะประมาณนี้เลยครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูคนที่5กันเลยครับผมก็ ID คนที่5ก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับผมนะคือสอนรามโนหนึ่งนะครับผมนะหรือราชา ขี้โม่นะครับผมนะพี่เขาก็ stream อยู่ด้วยนะผมนะเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้เห็นพี่เขา stream แล้วนะผมนะหรือพี่แกจะเปลี่ยนช่องทาง stream นะผมอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะพี่แกได้ข่าวว่าโดนแฮ็กช่องไปด้วยนะผมนะช่องทางการ stream ใน Facebook นะครับผมนะพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับผมนะว่าพี่แกโดนแฮ็กไปนะครับผมนะเลยไม่อยาก stream นะครับผมนะนี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะสอนรามก็ถือว่า ดังมากๆเลยในช่วงหนึ่งนะครับผมนะในตอนนั้นก็คือทำคลิป1-1กับ PS ครับผมเล่นกับ โอ้โหเล่นกับแคน PS ถือว่าหลายคนเลยนะครับผมนะก็เราเข้าไปดูด้านในเลยครับผม ก็ด้านในของ เขาก็จะประมาณนี้ครับผมเลเวล74ครับผม ไลท์ 6,000 นะครับผม อยู่ rank Gold นะครับผมนะพี่แกยังเล่นอยู่นะครับผมนะน่าจะเล่นไม่บ่อยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดู ID คนสุดท้ายเลยครับผมว่าจะเป็นใครครับผมก็เดินทางมาถึง ID คนสุดท้ายกันแล้วนะครับผมนะ ก็ท้ายคลิปนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับผมนะที่ต้องมีเหมือนกันนะครับผมนะก็คือ PSRUOK ครับผมหรือพี่ปื้มนะครับผมนะที่ทุกคนรู้จักกันนะครับผมนะถือว่าพี่แกเนี่ยดังมากๆเลยนะกับคลิปไฮไลท์ของแกในช่อง YouTube ครับผมนะคนดูเป็นล้านเลยนะครับผมนะคุณดูนะแต่ละคลิปเมื่อก่อนครับผม ก็ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้เห็นพี่แกทำคลิปลง YouTube เลยนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรครับผมก็พี่แกไม่ได้ on มา30 วันแล้วนะผมคุณดูนะ อาจจะนานกว่านี้ก็ได้ครับผมก็ยังอยู่ clan Perfect Shot อยู่นะครับผมนะ clan ยังไม่ได้ยุบนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเลยครับผม ก็ด้านในของพี่แกก็จะประมาณนี้ครับผมเลเวล74ครับผมไลท์80,000เลยนะครับผมนะถือว่าเยอะที่สุดแล้วไหมที่พี่ จัด6อันดับมาถือว่าเยอะที่สุดแล้วนะผมนะกับยอดไลค์ครับผมก็ขั้นของแกก็จะประมาณนี้เลยครับผมแกเก็บเป็น1หมดนะครับผมนะแกไม่เอาชุดนะครับผมแกจะเน้นสวยนะครับผมนะพี่ปื้มนะครับผมนะขั้นของแกก็จะ1 1 1 1หมดเลยนะครับผม ก็ปัจจุบันก็ Booyah Pass ก็ไม่ได้เก็บเลยนะครับผมนะพี่แกมีหลายหลัดด้วยนะครับผมนะพี่แกอาจจะเล่นอยู่นะครับผมนะแต่ไม่ใช่หลัดนี้ครับผม ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มาทำ EP ต่อๆไปอีกนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้ถ้าวิวดีนะครับผมหรือว่า ไลค์ดีนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะมาต่อนะครับผมนะ EP 4นะครับผมนะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม